สวัสดีครับพี่น้อง กับผม Winya พาเที่ยวคนเก่าคนเดิมนะครับ มื้อนี้มีโอกาสได้มาเมืองชุมแพ ก็สิมาแวะเบิ่งนะครับ พา FC ขี่รถผ่านเมืองชุมแพ เบิ่งศาลเขาเจ้า ศาลหยังนี่ พี่น้องอ่านเบิ่งเด้อ ศาลจังหวัดชุมแพ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ศาลจังหวัดชุมแพ เห็นบ่ครับ เขาเจ้าว่าศาลจังหวัดชุมแพ บ้านนี้เฮาสิบ่ได้เอิ้นอำเภอเด้ครับ สิเป็นจังหวัดชุมแพ แม่นบ่พี่น้อง คอยติดตามเบิ่งเนาะ เจริญมายามใดก็ Winya บ่ได้มาประมาณเกือบปีแล้วนะครับเนาะ มามื้อนี้ก็สิมาแอบจอบถ่ายเอาเมืองชุมแพจักหน่อยนะครับเนาะ ความเจริญที่เจ้าไปฮอดไสแล้ว เพียเป็นได เขาเจ้าเฮ็ดถนนหนทางกว้างขวางนะครับ ขยายกว้างขวาง พุ้นน่ะ เขตถนนฮอดพุ้นนี่ครับ เขตถนนพุ้นนี่ฮอดถนนสายไฟพุ้นนี่ เขตถนนเขาเจ้านะครับ ก็เจริญอีหลีครับ ยอมรับอยู่ อำเภอชุมแพนี่เจริญนะครับเนาะ กว้างขวางมากนะครับ กว้างขวางเจริญ ถนนเขาเจ้าก็มหึมานะครับเนาะ แล้ววิวทิวทัศน์ตัวอำเภอชุมแพ แต่ว่าศาลจังหวัดชุมแพแบบนี้นะครับเนาะ เขาเจ้าก็สิอนาคตนะครับเนาะ ผมว่าแน่นอนอยู่แล้วล่ะนะครับ เป็นจังหวัดเป็นได้แน่นอนนะครับเนาะ นั่นเห็นบ่ สำนักงานอัยการ เห็นบ่ จังหวัดชุมแพบ่ครับ นั่น เห็นบ่ครับเนาะ นะครับเนาะ เบิ่งง่ายๆนะครับ เบิ่งว่าเป็นจังหวัดใดบ่ เป็นจังหวัดแน่นอนบ่นะครับ เบิ่งโลดครับเนาะ เอา พี่น้องมาเบิ่ง มาจอบเบิ่งอำเภอชุมแพเด้อครับเด้อ นี่ เห็นบ่ มาจอบเบิ่งอำเภอชุมแพเป็นจั่งใดแน่ ถนนเขาเจ้าพุ้นน่ะ กว้างขุดสุดสายหูสายตา ที่แล่น Winya แล่นอยู่นี่ มีแฮงแล่น แล่นได้แล่นไป แฮงจอดเขาเจ้าอยู่ข้างในพุ้น ก็เลนในพุ้น เขาเจ้าจอด เห็นบ่ ปื๊ด อาลาดอาลาดเด้ครับเนาะ ใหญ่กว่าบางจังหวัดพุ้นล่ะครับเนาะ อำเภอชุมแพนี่นะครับเนาะ บางจังหวัดที่ Winya เคยไปก็บ่ใหญ่มากนะครับ น้อยๆนะครับเนาะ ก็บ่ว่ากันนะครับ แล้วแต่ท้องที่ แล้วแต่ ภูมิศาสตร์เมืองของเจ้าเนาะครับผม ใหญ่ส่ำใดจั่งใดเจริญส่ำใดนะครับ แต่พื้นที่นะครับ ความเจริญแต่ละอำเภอและแต่ละตำบล คือหมู่บ้านน่ะ บางหมู่บ้านก็ใหญ่ หมู่บ้านก็น้อย คือตำบลแต่ละตำบลแต่ละอำเภอคือกันนะครับเนาะ ตำบลบางอำเภอก็น้อยๆ นิดๆ เดียวนะครับ บางตำบลใหญ่กว่าอำเภอก็มีแม่นบ่ครับ นะครับ เห็นบ่ สำนักงานเขตพื้นที่เห็นบ่ ครับ มีเบิด เขาเจ้ามีพร้อมเลย สำนักงานเขตพื้นที่ ที่ศาลหยังก็มีพร้อม ยังเขาเจ้าพร้อมนะครับ พร้อมแล้วนะ นี่ครับ ความเจริญของอำเภอชุมแพนะครับเด้อ เบิ่งครับ เบิ่งนะ มาจอบเบิ่ง อำเภอชุมแพ จังหวัดชุมแพนะครับ เบิ่งวิวทิวทัศน์เขาเจ้าเห็นบ่ ภูเขาหนึ่งอยู่ ก่อนสิเข้าตัวเมืองเขาเจ้านะครับ ตั้งแต่เริ่มคลิปมา เริ่มเข้าตัวเมือง จนเท่าปานนี้บ่ทันได้วิดอยู่ครับ บ่ทันได้หลุดจากเมืองเขาเจ้าอยู่นะครับ ครับ ใหญ่มาก ใหญ่มากนะครับ นี่เบิ่งว่า เห็นบ่ บ่ทันได้ฮอดเข้ากลางเมืองอยู่ครับ เห็นบ่ ถนนเส้นนี้ผ่านนะครับ ถนนเส้นนี้มาจากพิษณุโลกนะครับ พิษณุโลก น้ำหนาว เพชรบูรณ์นะครับ มาจากพุ้นเลยนะครับ มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองขอนแก่น เห็นบ่ หนองบัวลำภูออกซ้าย ขอนแก่นตรงไปนะครับ หนองเรือตรงไปนะครับเนาะ เบิ่งพี่น้องเห็นบ่ ความเจริญของเจ้าเจริญดีนะครับ ใหญ่พร้อมเนาะครับ ตัวอำเภอเจ้าเนาะ ยิ่งใหญ่มากนะครับ ยิ่งใหญ่ยิ่งหลายหลายเลยล่ะ เห็นปะ โอ้ สุดยอดเลยครับ สุดยอด สุดยอด ก็ได้ยินแว่วๆ อยู่เด้ครับว่าเป็นจังหวัดแล้วเด้ครับเนาะ เป็นจังหวัดแล้วเด้นะครับ แต่ก็บ่ทันฮู้รายละเอียดเนาะ Winya บ่ฮู้รายละเอียด บ่มีข่าวสารที่ละเอียดเนาะ Winya ก็บ่อยากเว้านะครับเนาะ จั่งใดก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับ วันนี้ก็มาจอบเบิ่งอำเภอชุมแพนะครับ เป็นจั่งใดแน่พี่น้องก็เบิ่งเอานะครับ ความเจริญของเจ้าเนาะ เบิ่งดูพุ้นน่ะ ตะกี้ Winya เข้าไปเมืองขอนแก่นก็เป็นลักษณะแบบนี้ล่ะนะครับ คุมื้อนี้เจริญ เมืองขอนแก่นเจริญหายเป็นตาหน่ายนะครับนะ คือกันนะครับนะ ความเจริญ ทรงพระเจริญ เทศบาลเมืองชุมแพ เป็นเทศบาลเมืองกันเด้นี่ นี่ที่ว่าการอำเภอเพิ่นอยู่นี่นะครับเนาะ ที่ว่าการอำเภอชุมแพอยู่นี่ เห็นบ่ นะครับ เทศบาลเพิ่นอยู่ทางใดน้อนี่นะครับ เบิ่งดูความเจริญของเจ้าเนาะครับเนาะ ความเจริญ ตลาดเพิ่นจะอยู่ด้านขวามือ Winya นี่ครับ ข่วงเนาะ ตลาดข่วง ก็ใหญ่กว้างอยู่ครับ ตลาดส่วนมากเพิ่นอยู่ทางขวามือนี่แหละนะครับ เป็นเมืองที่เจริญเลยแหละนะครับนะ ไปติดตามไปเบิ่งเฮา แอบจอบเบิ่งนะครับ ความเจริญของเมืองชุมแพนะครับ ความเจริญของเมืองชุมแพ เพจตลาดเพิ่นอยู่ทางพี้ เห็นบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ มองเบิ่งเห็นบ่นะครับเนาะ พุ้นน่ะ เบิ่งความเจริญเขาเจ้าเห็นบ่ แท้ๆ แท้ๆ พุ้นน่ะ ไฟแดงแรกซื่อเด้ครับ ห้อยติดกับไฟแดงแรกว่าหั่นเด้อ จากไฟแดงสองสามไฟแดงสี่ไฟแดงพุ้นเลยพี่น้อง ไม่ธรรมดา ครับเนาะ เมืองชุมแพ เมืองชุมแพพุ้นน่ะ ความเจริญเบิ่งพี่น้องเนาะ ความเจริญของเจ้าเนาะ บ่แม่น Winya เว้าเล่นนี่ครับ แอบจอบเบิ่งความเจริญของเมืองชุมแพนะครับเนาะ เห็นแล้วเป็นจั่งใดพี่น้อง ชมแล้วเป็นจั่งใดก็เบิ่งเอาเนาะครับ เปิดจองแล้ววันนี้ เห็นไหมครับ ชลธีเนาะ ครับ เบิ่งดูเนาะครับเนาะ เจริญอีหลีพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อเนาะ เบิ่งเอาเด้อ ว่า Winya เว้าเล่นนะครับเนาะ สองไฟแดงแล้ว สามไฟแดงแล้ว <laughs> เอ้ย ถนนนะครับ พาเมืองชุมแพเบิ่งดูครับ เห็นบ่ ภูเขียว ชัยภูมิเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับเนาะ หนองเรือขอนแก่นตรงไปนะครับนะ เบิ่งดูครับ ตั้งแต่เริ่มคลิปมานี่ บ่ทันได้สุดคลิปอยู่ครับ บ่ทันได้จบอยู่ เบิ่งรถด้วยนะครับเนาะ ความเจริญของเมืองชุมแพ เป็นจังซี่ล่ะครับ เป็นจังซี่ล่ะนะครับเนาะ เบอร์เลอร์นะครับ พุ้นนะ นะครับ ออกชัยภูมิก็ออกไปซ้ายนี่แหละ ออกไปทางขวามือ Winya นี่ครับเนาะ ทางขวามือแหละ ไปชัยภูมิได้นะครับ เนี่ย เห็นบ่ เบิ่งดู ความเจริญเป็นไงพี่น้องนะครับเนาะ เทศบาลเมืองชุมแพอยู่ขวามือ อยู่ซ้ายมือนี่เห็นบ่นะครับ เจริญแท้ๆ ยิ่งใหญ่แท้ๆ เมืองชุมแพนะครับ เมืองชุมแพ เมืองชุมแพ เห็นบ่ครับ บ่ทันสุดอยู่เด้อครับเด้อ สามสี่ไฟแดงแล้ว บ่ทันได้สุดเมืองชุมแพอยู่ครับ โอ้โหโหโห นี่หรือชุมแพ ชุมแพ ชุมแพ นี่หรือชุมแพนะครับเนาะ พี่น้อง เห็นอย่างที่เห็นนี่นะครับนี่ บ่ทันได้หวิดตัวเมืองเพิ่นอยู่ครับ ใหญ่อีหลีนะครับ เอฟซีเพิ่นบ่เคยมาก็สิได้เห็นนะครับ เขาเจ้าตกแต่งต้นไม้เกาะกลางถนนงามงาม จักว่าต้นอิหยังพี่น้อง ถนนเขาเจ้ากำลังขยายอีกมากมายนะครับ ขยายรองรับรถนะครับ ขยายถนนรองรับความเจริญของเมืองชุมแพนะครับเนาะ บ่ทันได้หลุดเมืองเด้อนะครับเด้อ เบิ่งเอา เบิ่งเอา เมืองชุมแพ สุดยอดนะครับเนาะ นี่หรือเมืองชุมแพนะครับเนาะ ความเจริญสุดๆ นะครับ เจริญ เจริญอีหลีครับพี่น้อง โดนๆ มาเทื่อหนึ่งนี่ผิดแปลกหูแปลกตาไปเลยครับ เมืองชุมแพนี่ บ่แม่น Winya เว้าเล่นนะครับ เจริญผิดหูผิดตาอีหลีนะครับ เมืองชุมแพนี่นะเนาะ ถนนหนทางเขาเจ้าปรับปรุงใหม่ ปรับภูมิทัศน์ใหม่ ปรับรองรับเพื่อความเจริญของเมืองขอนแก่นนะครับเนาะ โอ้ย เมืองไอ้ชุมแพเนาะ ครับผม เอาซั่นล่ะพี่น้องเนาะ ความจะได้พามาชมความเจริญของเมืองชุมแพเนาะ ครับผม ใครพี่น้องชมแล้วได้ความรู้ ได้เห็นความเจริญของเมืองชุมแพ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อนะครับ แล้วก็คอยให้กำลังใจ Winya นะครับเนาะ ว่า Winya จะพาเอฟซีไปเที่ยวไสแน่ ไปเที่ยวชมที่ไหนอย่างไรนะครับเนาะ บ่ทันเบิดเด้ครับ บ่ทันพ้นเมืองเพิ่นอยู่เด้นี่ 10 กิโลแล้วครับ บ่ทันได้ผ่านเมืองเพิ่นอยู่นี่ครับ มันเจริญออกมาเรื่อยๆ นะครับเนาะ เจริญออกมาเรื่อยๆ เห็นบ่นะครับ นี่แหละความเจริญของเมืองที่เจริญนะครับ เศรษฐกิจดีนะครับ อะไรก็ดีๆ ไปหมดนะครับ ทุกอย่างนะครับเนาะ ทุกอย่างนะครับ เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้อง มันสิยาวเนาะ เอาแค่มาชมความเจริญของเมืองชุมแพนะครับเนาะ ให้เอฟซีเห็นนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยว Winya สิพาเอฟซีไปเที่ยวไสก็คอยติดตามนะครับเนาะ คอยให้กำลังแรงใจ Winya เนาะ เพราะว่าจั่งใดก็พยายามถ่ายคลิปดีๆ มีประโยชน์ ถ่ายคลิปที่ได้ความรู้ต่างๆ ให้เอฟซีเบิ่งนะครับเนาะ ครับผม คลิปหน้าเอฟซีคอยติดตามว่า Winya สิพาเอฟซีไปเที่ยวไสนะครับเนาะ ครับผม คอยติดตามเบิ่งนะครับ คลิปนี้ Winya กล่าวคำว่า สวัสดีครับกับผม